สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า MWT Tank Battles นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมขับเครื่องบินรบแล้วก็รถถังภายในเกมด้วยนั่นเองเกมนี้ก็เปิดให้เล่นแล้วนะครับใน store ต่างประเทศนะเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับเดี๋ยวเรามาขับกันดูนะครับตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะแต่แต่แต่ยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยว่ะท่านผู้ชม คืออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเปิดให้บริการใน store เยอรมันแล้วก็ตุรกีนะครับ เดี๋ยวลองขับกันดูนะครับเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะเห็นว่ามีเครื่องบินรบให้ขับกันด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับกราฟิกในเกมก็ถือว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือถือผมก็ดูดิ เอฟ พี เอส ยังเหลือแค่ประมาณ สี่สิบห้า เอฟ พี เอส เองตูมเข้าไปครับโดนไปหนึ่งกระบวนท่านะครับ เฮ้ยภาษาไทยแปลดีนะ แปลดีแปลดี แปลดีหรือไม่แปลดีกว่า โอเคเราวิ่งมาตรงนี้ครับ ชึบ นี่ ศัตรูอยู่ไหนเอ่ย เคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อนะครับ คือมันเร็วได้แค่นี้ใช่ไหม ในการเคลื่อนที่นะครับแล้ว เอฟ พี เอส มันล็อกอยู่ที่สี่สิบห้าหรอ คือมันคือมันสูงกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหมหกสิบ เอฟ พี เอส ก็ไม่ได้ใช่ไหม หรือต้องรอปรับ setting ก่อนนะครับเราเข้ามาแล้วลองเล่นดูในช่วง tutorial ของตัวเกมเลยนะครับที่เขาฝึกสอนอยู่นะ ระยะนี้นะครับเป็นระยะหวังผลนะคิดว่า เราเข้าระยะนี้แล้วนะครับ ตูมเรียบร้อยครับ โอ้ย อะไรมันจะแม่นขนาดนั้นนะครับ
Capture points have three states: captured,
เดี๋ยวลงไปข้างล่างเหรอ
hostile.
ชึบ ไหวไหมเนี่ย
Hold a point until it becomes captured by our side.
นึกว่าจะพลิกคว่ำกันไปแล้วนะครับ ไปเลย ติดละ ติดละ ชิบหายละ <laughs> ตอนแรกเออ ชิบหายแล้วแบบนี้นะผู้ชม มันขยับได้ไหมเนี่ย อ่ะโอเคเราออกมาได้แล้วนะครับ <laughs> เล่นอะไรของผมวะเนี่ย โอเคทำการยึดจุดเลยนะครับ ยึดจุดแล้วนะครับจุด A เรียบร้อยครับกำลังยึดจุดอยู่ เราต้องแบบดึงในส่วนของตัวค่าที่เขายึด ของเขาก่อนนะครับขึ้นมาแล้วก็ทำการยึดไปของเราเนาะก็ต้องรอเวลาคูลดาวน์ เรียบร้อยครับทำการยึด ด้านขวามีรถถังมา ด้านถังมีอ่าด้านขวามีรถถังมาแต่อยู่ไหน นั่นไง โอ้มาไปโดนไปหนึ่งกระบวนท่าครับ มาสิ ตูมมาไปครับโอ้โหอะไรมันจะแม่นปานนั้น มันมีมาทางนี้อีกนะครับตอนนี้เราต้องทำการปกป้องฐานนะ โอ้โหจะโผล่มา ยิงอันนี้ได้ไหม โอ้โหอันนี้ยิงไม่เข้าอ่ะ รอกัน cooldown จะมีข้อเสียนะครับเกมขับรถถังนะไม่ใช่ข้อเสียหรอกมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับกว่าจะบรรจุกระสุนได้แล้วก็รอ cooldown อะไรแบบนี้นะครับ เรียบร้อยอ่ะ เอาเรื่องนะครับยึดพื้นที่ได้เรียบร้อยแล้วน่าจะจบแล้วนะสำหรับตรงนี้แต่ผมไม่เข้าใจทำไม เอฟ พี เอส ยังอยู่ที่ สี่สิบห้า มันยังไม่มีปรับ setting กันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อะไรเป็นอ่าเขาชมเราอยู่นะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนู่นนี่นั่นครับทีนี้นะครับก็มี นี่ครับที่เป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ แบบนี้
Switch to machine guns to fight against enemy aircraft.
คือเราสามารถหาทำการ สอยได้ หืม โอ้ยโอเคเลย อยากขับเครื่องบินบ้างอ่ะมีไหมพี่ มีให้ขับบ้างไหมเรียบร้อยไปว่ะ เฮ้ยเอาไว้สอยเครื่องบินนะครับ แล้วก็ผ่านไปอีกแล้วนะครับ ผมนึกว่าเราจะได้เล่นเครื่องบินรบแล้วนะเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเล่นในส่วนของการต่อสู้จริงๆกันบ้างนะครับนะตัวเกมจะเป็นโค้ดอัลฟานะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการจริงๆนะครับก็คือยังเป็นตัว test อยู่นั่นเองท่านผู้ชมครับ จริงๆอ่ามันมีอ่าเครื่องบินที่สามารถอ่าเรียกใช้ได้ด้วยนะครับแต่เราไม่มีไง เออเรายังไม่มีนะครับ นี่ภาพ อ่าผมไปปลดล็อกตัว เอ พี เอส มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างไอ้นี่นะ สวิงอยู่นะ เนี่ยโอ้โหกดยิงทีนึงนี่แบบ เอ พี เอส ลดลงไปแบบเยอะมาก แต่ภาพสวยมาก ภาพสวยมากแต่มีอาการหน่วงนะครับ มีอาการหน่วงให้เห็นเป็นระยะระยะนะ ก็การเล่นของเกมนี้หรือว่าภารกิจในเกมนี้ก็จะเป็นการยึดจุดนะครับมี A B C นะเราก็ทำการยึดให้ได้สามจุดจนแบบได้คะแนนเต็มนะครับไม่ต้องยึดสามจุดก็ได้ยึดจนแบบ ได้คะแนนนะแล้วทำไมคู่ต่อสู้อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เนาะไปก่อน เครื่องบินมันมีให้เลือกนะแต่ต้องน่าจะต้องรอปลดล็อกอะครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอะไรนะ แต่ว่าเราก็อยากเล่นนะแต่ก็เล่นไม่ได้ เอาอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนกัน เฮ้ย เราหาอยู่เนี่ย โอ้โห โอ้โห เอาดิ เอาดิ เฮ้ยไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ยทำไม damage ทำทำ damage ไม่ได้ ใครสอยเนี่ย damage เราแบบ มันไม่เข้ามันไม่โดนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ my god มีอีกไหมเนี่ย อันนั้นเพื่อนเรา โอเค เดี๋ยวไปทำการยึดจุดนะครับ แต่ภาพสวยจริงๆนะ เกมนี้ใครที่ชอบเล่นเกมขับรถถังเครื่องบินรบเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนะครับ ตัวเกมเปิดให้บริการในไทยแน่นอนนะครับ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ไง เออ แต่มีภาษาไทยมาแบบมาพร้อมแล้วนะ พร้อมต้อนรับท่านผู้ชมหรืออะไรแบบนี้นะ แต่ว่า ยังไม่เปิดให้เล่นในไทย ผมก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน แทนที่จะเปิดให้ test ในไทยนะ ผู้เล่นชาวไทยเขาอยากจะ test เกมนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับนะ ตอนนี้เรายึดจุดสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการครองจุดไว้ก็ได้นะครับ การผู้เล่นอื่นเข้ามาหรือจะไปก็ได้นะ ผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรายอมแพ้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเมนเมนูนะครับ ไปดูกันนะว่า มีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะครับ มีรถอะไรที่สามารถทำการปลดล็อกได้บ้าง ตอนนี้สามารถทำอะไรเกี่ยวกับตัวเกมได้บ้างอะไรแบบนี้นะ คือตรงนี้นะครับจะเป็นยานพาหนะนะครับ ก็คือรถถังแต่ละคันนะครับ เราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งความเร็ว อะไรพวกนี้เราสามารถทำการอัปเกรดได้ แล้วก็จะมีพวกรถถังประเภทต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีพวก เฮลิคอปเตอร์ด้วยนะ เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ เนี่ย มีเยอะนะ เออ อันนี้ก็เก็บเงินในเกมปลดล็อกกันเอาเองนะครับ นี่ครับ น่าสนใจไหม อ่า มันจะมีปลดล็อกตามเลเวลด้วยนะครับ บางอันใช้ทองได้ บางอันปลดล็อกตามเลเวลนะครับ และทุกอันก็สามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ส่วนโหมดการเล่นนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ พิชิตนะครับ การต่อสู้รถถังแบบทีม ต่อสู้กับบอท แล้วก็โหมดที่เราสามารถสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้ คือเกมนี้สามารถสร้างห้องแล้วก็เชิญเพื่อนเข้ามาเล่นได้ แต่มีเงื่อนไขก็คือเราต้องปลดล็อกเลเวลห้าก่อน ประมาณนี้ ส่วนตั้งค่านะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งค่านะ อันนี้ผมเปิดกราฟิกอยู่ที่สูงสุดนะครับ ตอนที่เล่นรถถังที่เข้า พี วี พี พี วี พี ไม่ได้แบบอยู่ในช่วง tutorial นะครับ แล้วก็ตัวนี้สูงสุดนะครับ แล้วก็คุณภาพนะครับ มันดีดลงมาได้ไงไม่รู้ตอนแรกปรับสูงสุดหมดแล้วนะครับ เอฟ พี เอส อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ บอกเลยว่าเปิดประมาณนี้ มันก็มีอาการหน่วงให้เห็นนะครับ แล้วก็มือถือแบบร้อนเร็วมากนะ มือถือร้อนเร็วมากนะครับ ถือว่าภาพค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีคนไทยเข้ามาเล่นแบบเยอะมากนะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้อยากจะลองเล่นก่อนนะครับ ที่ตัวเกมจะเปิดให้บริการในสโตร์ประเทศไทยก็ลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ